โอเค กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะ กับช่องพี่โอเอง <laughs> วันนี้พี่โอจะมารีวิวแบรนด์ที่พี่โอชอบเนาะ แบรนด์นี้ Cartier นี่เอง
ไฮ ทำอะไรคะ มาดูอะไรนิดหน่อย นิดเดียวเหรอ นิดเดียว นิดเดียวแต่สั่งไว้แล้ว ตอนนี้ก็ ห้างเปิดพอดี มาตอนห้างเปิด <laughs> ไปดู กับชุดนี้ นี่นั่นเอง
ถามว่า ซื้อไว้ลงทุนได้ไหมได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นทอง เป็นทองคำ 18K อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร อันนี้ได้มาจากช็อปเอ็มโพเรียมนะคะ วันนั้น นัดกับ SA ชื่อคุณบอลไว้ บอกก่อนว่าทำไมพี่โอถึงได้ตัวนี้มา เพราะว่า พี่โอเนี่ยชอบกำไลข้อมือของแบรนด์เนี้ย มันจะเป็นข้อมือรูปตะปู แล้วก็ ด้วย รูปลักษณ์อะค่ะที่มันเป็นตะปูเนี่ย มันมีความเชื่อของคนจีนที่ว่า มันจะป้องกัน สิ่งร้ายๆที่จะเข้ามาหาเราได้ และเพื่อที่จะทำให้การใส่ข้อมือคาร์เทียร์ให้มัน complete จะต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
มาแต่เช้าเลย ลองเป็นไซส์16ก่อนนะคะ
ลองก่อนค่ะ
ถามเขาก่อนว่าแบบมีของเปล่า เพราะว่าพี่โอเป็นคนแบบข้อมือเล็กมาก ไซส์เล็กๆเนี่ยมันมีน้อยของไม่ค่อยมี แล้วก็พระเอกของงานนี้คือตัวนี้มาเปิดดูกัน
มาใกล้ๆ
มันก็จะเป็นกล่องหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้เนาะเดี๋ยวนะ กดแล้วก็เปิดออกมาจะเป็นประมาณอย่างนี้ อันนี้คือ Cartier รุ่น Love นะคะ
นี่ไซส์จะเท่ากันพอดีครับ อันนี้15จะเท่ากับอันนี้16
อ๋อ แล้ว
ว่าไงอะคะ
โอ้รู้สึกโอ้ชอบให้มันแบบฟิตๆอะ
อืม
เป็นคนชอบใส่ที่มันแบบพอดีอะ
นี่คือไซส์15อ๋อนี่ก็ pink gold ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี่มันมีเพชรไง
อ๋อ อ๋ออ๋อแบบมีเพชรโอเค
ใช่ไหม
ใช่ครับ ปิดล็อกครับ มันจะเล็กไปครับ
อ๋อเหรอคะ โอ้ดันชอบอันนั้น
ชอบอันเล็กใช่ไหม
ให้มันแบบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมไม่อึดอัดใช่ไหมอะ
ไม่
อ๋อ
แต่จริงๆคือ
แล้วตะปูครับ มาเป็นสำหรับตัวล็อกตัว space ได้ครับ
อืม
อืม อย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะมี space หน่อย จะดูสวย
อืม โอ้ชอบใส่แบบว่า ให้มันแบบไม่มูฟเลยอะ
อืม
อืมเพราะโอใส่ติดข้อมือเลยอะ
อืม
แต่ทีนี้โอก็เข้าใจว่ากำไลมันก็ควรจะแบบมูฟบ้างอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างอันเนี้ยโอก็รู้สึกว่ามันมูฟเยอะไปใช่ไหมโอเค
อืม ใช่ใช่ใช่
อืมไม่รู้สิ
อืม
โอเค
วิธีการใส่ก็คือไม่ยากมีอันนี้นะตัวไขเนาะตัวไข แล้วก็เป็นกำไล เห็นมันจะมีตัว เห็นตรงนี้ไหม มันจะเป็นเหมือนตัวล็อกอะค่ะ ตัวล็อกตรงนี้เนาะ
อือฮึ
เราก็ ยกขึ้นไปนิดนึงเมื่อกี้ผิดด้านก็คือวิธีการก็คือปึ๊บยก แล้วเราก็ใส่ แล้วเราก็ ปึ๊บกดเข้าไปปึ๊บเราก็ใช้ตัวนี้นะ ขันแค่ครึ่งรอบนะ โอเคขันครึ่งรอบเพื่อให้รูปเนี่ยมันเหมือนกันนะคะเหมือนกับโลโก้ของเขาอะ ขันออกมาแล้วมันจะตรง เห็นไหมคะ
อือฮึ
ขันออกมาแล้วจะตรงกันเหมือนกันโอเคแค่นี้อยู่เลย อ่ะนี่ไงที่พี่โอบอกใส่ยังไงให้ complete มันก็จะจบด้วยกันมี2อันแบบนี้ ที่พี่โอบอกว่าใส่ยังไงให้ complete คือต้องใส่2อันเนาะก็คือ ทำไมต้องใส่2อันคืออันแรกเนี่ยช่วยเมื่อกี้พี่โอบอกไปแล้วเนาะว่าช่วยเรื่องแบบ ป้องกันสิ่งไม่ดี ที่จะเข้ามา ที่จะเข้ามาหาตัวเรา ส่วนกำไลอันนี้นะคะ เขาเชื่อกันว่ามันจะช่วยในเรื่องของความรัก ให้ความรักเหมือนแบบ ราบรื่น ใส่แล้วล็อกให้ความรักมันอยู่กับเรา คนรักคนชอบคนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่รักอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เป็นที่มาว่าทำไมเราต้องใส่คู่กัน อันแรกนี่ก็ กล่องอันนี้คือน้ำยาค่ะ เอาไว้แบบเช็ดจิวเวลรี่ คือเช็ดได้หมดเลยนะคะ ทอง เพชร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีตัว แบบแปรงขัดให้ด้วย แล้วก็ มีผ้าเช็ดให้ ใช้ทำความสะอาด เขาบอกว่าใช้ทำความสะอาดไข่มุกไม่ได้ ก็คือฉีดอันเนี้ยให้มันชุ่มๆเลย แล้วก็ใช้แปรงขัด แล้วก็เอาผ้าเช็ด มันก็จะเงา ถ้าใครสนใจสามารถซื้อเก็บได้นะ เพราะว่ามันเป็นทอง 18K อย่างที่พี่โอบอก แล้วก็ สามารถใส่เหมือนแบบเป็นกำไลที่แบบใส่ได้ทุกวันนะคะ ใส่ได้แบบประจำวันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแบบเล็กๆน่ารัก แล้วก็ มีมูลค่าในอนาคต วันนี้ก็ มารีวิว Cartier ให้ดูกัน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ช่องพี่โอเองเนาะ แล้วคลิปหน้าพี่โอจะมารีวิวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือเม้นไว้ ก็ได้ว่าอยากให้พี่โอรีวิวอะไร วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย